เวลาเวลาพูดถึงมองตรงกลางไว้นะเดี๋ยวพี่ถามตรงนี้อ่ะ
ได้
เรื่องนี้มันความทรงความแซ่บอะไรขนาดไหนคะหลายคนก็รู้สึกว่าแหมดูเป็นสาวเชียวอะไรอย่างงี้
เป็นสาวเชียวก็จริงๆในเรื่องเนี้ยเป็นเด็กมหาลัยนะคะ
อ่า
ที่เห็นยังยังแบบวัยอ่อๆอยู่ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างได้กลับไปใส่ชุดมหาลัยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังรอดอยู่นะ <laughs> พอใส่แล้วก็แบบเออยังยังโอเคได้อยู่ทุกคนก็รู้สึกว่าเออใส่มาแล้วก็ยังยังโอเคกันอยู่ค่ะ
มีเขินๆเบาๆไหมถึงแม้ว่าเออจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ค่ะ
เอออ่าฮะแล้วในเรื่องของความแซ่บเรื่องนี้ล่ะคะมันเยอะมากน้อยขนาดไหนสำหรับตัวของเรา
ในเรื่องนี้ก็ถือว่าแบบ เออ ก็ แซ่บอยู่ได้อยู่ค่ะ ก็ มี มีเล่นฉาก love scene ครั้งแรกที่เล่นก็คือแบบเล่นเล่นจริงอะไรเงี้ย เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแบบรุนแรงแล้วก็รู้สึกว่า เออ ก็แรงดี
ไอ้ที่บอกว่าเล่นจริงมันถึงขนาดไหนไอ้อายังยกตัวอย่าง
คือจริง คือจริง ๆ แล้วว่ามันจะเป็นฉากเหมือนกับว่าเป็นฉาก love scene เบาๆนี่แหละค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วว่าผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์ก็มี stand-in ให้แล้วเขาก็โทรมาถามแบบปันปันแบบคิดว่าจะเล่นได้ขนาดไหนประมาณไหนเบอร์ไหนอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเออก็เอาแบบไม่น่าเกลียดให้เห็นว่าเป็นเราแล้วก็เป็น stand-in ไปก็ได้แต่พอตอนถ่ายจริงก็คือแบบอู้ take เดียวจบไปเลย
ก็คือเราต้องเล่นจริง เราต้องเล่นจริงกับ love scene นั้นหรือยังไง
ก็มันไม่ได้ love แบบมันไม่ได้ไม่ได้อะไรโป๊เปลือยมากแต่มันก็คือเหมือนกับใช้มุมมุมด้วยแล้วก็บวกกับการหันหน้าไปหันหน้ามาตอนจูบตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนจริงมากอะไรเงี้ย
อ่า
มันคือ
พอได้ได้ดูตัวเองย้อนหลังแล้วก็ทุกคนโอ้โห
อุ้ย
จริงๆมันต้อง improvise ไปเองไหมหรือว่า
จริงๆมันก็มีมีบทให้ตามค่ะ ใช่ว่าประมาณนี้แต่ว่าเข้าไปประมาณนี้มีคนนี้มาขยับประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆต้องมี
เออ
stand-in ก็คือไม่ได้ใช้ stand-in เลยก็คือ
เออ
อ่าอยาก
ก็คือก็คือเป็นครั้งแรกในในชีวิตที่เล่น love scene ใช่
ก็ถือว่าเยอะเลยด้วยเล่นแล้ว
อันนี้
ไม่เยอะไม่จริงๆไม่ได้ไม่ได้เยอะมากค่ะ ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัว
เป็น
ไม่ได้เปลืองตัว
ขนาดนั้น
เออใช่แต่ว่า
ขนาดนั้นแต่ภาพมันออกมาแล้วมันดูแบบ
ใช่ใช่ค่ะ คือภาพเบื้องหลังที่เราเห็นตอนที่เราเล่นน่ะมันเร็วมากแต่ว่าในกล้องมันพอไป slow ด้วย มันก็เลยดูแบบว้ายเห็นแล้วก็เขิน
อ่ะแล้วพอเราดูตัวเองเล่นเรารู้สึกยังไงเอามือปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตาค่ะปิดตาตอนที่ทุกคนดู playback กันดูแล้วก็แบบ oh my god oh my god
เออ
อันนี้เข้าเล่นกับใคร
เล่นเล่นกับพี่หนาแบบแบบ
อ๋อ
พี่นะ
แวบแวบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเล่น love scene อะไรเงี้ยมาก่อนแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงรู้เออเราอยากลองเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริง ๆ ก็ไม่ได้จะเล่นจริง ๆ ก็บอกเขาว่าเอาแค่เห็นเป็นเรา แล้วก็เขามี stand-in เตรียมแล้วยืนอยู่ข้างๆแต่ว่า
อ่า
<laughs> พอเล่นไปเลยก็ take เดียวแล้วมันก็พูดไปเลยจบเลยได้
ในสัดส่วนในเรื่องนี้เราเยอะไหมกระฉาก love scene อ่ะ
โอ้ยจริง ๆ ไม่เยอะค่ะ คือเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์เหมือนชื่อเรื่อง One Night Stand นะ
เออ
คือเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นแค่ฉากหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นซีรีส์โป๊เปลือยอะไรใช่เป็นซีรีส์ฆาตกรรม
อ่า อ่ะขนาดปันปันดูเองปันปันยังว้าวเลยแล้วถ้า คนข้างกายเราดูแล้วเขาจะรู้สึกแบบโอ้
เขาจะดูได้ไหมล่ะ
หมายถึง
คนรู้ใจของคุณน่ะ
อ๋อถ้าเขาดูก็ก็คือไม่ต้องดู
<laughs> เดี๋ยวไม่ให้ดูหรือว่าเขาจะไม่ดูอะไรอย่างงี้ไม่ห้ามให้
<laughs> จริงๆหนูจริงๆหนูส่งไปให้นะ
เอ้า
อ่ะ จริงเหรอ
โอ้ดูถ่ายเสร็จหนูก็ส่งไปให้หนูบอกหนูก็พิมพ์ไปคำหนึ่งว้าว
จริงเหรอ
เออ
เขาก็พิมพ์มาว่าว้าวกลับมาแล้วก็จบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรเข้าใจ
เออ เออ แต่จริงๆตัวเขาไม่ได้เคยแบบว่าขอแล้วก็ไม่อยากให้เล่นถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆก็เคยเคยพูดนะคะว่าแบบเออถ้าเล่น love scene ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบไม่เล่นแล้วหนูทำอะไรกินนะ
แต่ก็คือ เขาก็โอเคเข้าใจว่ามันเป็นงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็เข้าใจก็คงแบบปิดหูปิดตาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็เคยถามว่าอ้าวไม่ให้เล่นละครแล้วให้ทำอะไรอ่ะให้ตังค์ไหมอ่ะก็ไม่ให้ต้องทำปะ
เอ้า ก็ฉันต้องทำงานหาเงิน
เออชอบ
เออ
เองอะเนาะ
เออก็ต้องทำงานแล้วไม่ทำแล้วทำอะไรกินเอาอะไรกิน
เออ อุ้ย
ไม่แต่หลายคนมองว่าเราเป็นนักทั้งนักแสดงทั้งนักธุรกิจ เราชอบเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อธุรกิจทำไปเรื่อยตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรตอนนี้ต้องหาหากินตรงนี้ก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
<laughs> ต้องถ่ายก่อนค่ะ
เออเออ
เออแต่ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ยังไม่แต่งค่ะยังยังยังใส่ชุดนิสิตอยู่เลยแต่งไหม
ไม่พี่ตกใจไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคุกเข่าอีก
ไม่
เดี๋ยวช่วงนี้ดาราชอบคุกเข่า
เป็นกระแสเราเราไม่ค่อย in trend ไม่เป็นไร
อย่าเห็นนะ
เรา อย่าให้เห็น
อาทิตย์หน้าปุ๊บตกใจแล้ว
ไม่เราเราเราอยู่ของเราอย่างนี้ยังโอยังยังเรียนหนังสืออยู่เลย
แสดงว่ามันยังเป็น plan ในระยะไกลของเราเลยใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันนะคือก่อนที่คนจะมาคุกเข่าอะไรเขาก็ต้องมีคุยคุยเกริ่นเกริ่นกันก่อนแต่ของเรามันไม่มีการเกิดไม่มีการอะไรเพราะงั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
โอ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้เขาแบบว่าเตือนสติเขาว่าควรจะมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่จริงๆยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ยังไม่ใช่ระยะยาวไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆนี้
อ่า
เออแต่พ่อเราไม่ห่วงใช่ไหม ถ้าจะต้อง
ห่วงพ่อก็คงห่วงนะแต่ว่าพ่อช่วงนี้พ่อเขาก็ enjoy ชีวิตเขาอยู่ อืมไม่ค่อยเจอเหมือนกัน
อ๋อ
บอกไว้
เอาเอาละ
พ่อเขา enjoy แบบปาร์ตี้
เออนี่เธอมาตึงใส่พ่อผ่านสื่อแล้วนะ
ไม่พูดให้ฟังเฉยๆว่าแบบหมายถึงว่าช่วงนี้คุณพ่อเขาก็แบบ enjoy ชีวิตเขาเขาเรียนลงคอร์สหลายคอร์สอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีชีวิตของเขา
ปาร์ตี้เยอะเออ เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เราต้องเบรกไหมเพราะว่าเราก็ห่วงเขาในเรื่องสุขภาพอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้ทำไงแล้วค่ะ
หรือว่าเขาหมดห่วงเพราะว่ามีคนดูแลลูกสาวแทนเขาแล้ว
เออไม่น่าเกลียดจริงๆหนูคุยกับพ่อทุกวันหมายถึงว่าคุยคุยแชทกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแค่ไม่ได้เจออะไรเงี้ยหนูก็อยู่คอนโดด้วยแล้วก็คุณพ่อเขาก็แบบใช้ชีวิตคนละเวลากับเรานิดนึงเหมือน time zone มันคนละ
อ่ะ อ๋อ
time zone กันอะนึกออกปะคะ
เออเออเออ
ใช่หนูตื่นเช้าเขานอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยสลับกัน
อ๋อ โอ
โอ้เค
เออเออโอเคขอบคุณค่ะลูกถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รูปนะคะโอ้ยมาตึงพ่อ